ถ้าแกอยากได้คนไปเป็นเพื่อนนะ แกก็ไปชวนไอ้กังฟูหน้าหม้อข้างบ้านละกัน ฉันไปละ ตอนเย็นเจอกัน บ๊ายบาย
ครับ ฮัลโหล คุณฟู คุณฟูอยู่ไหนครับเนี่ย มาถึงหรือยังครับ ฮัลโหล
อยู่ข้างหลังคุณนี่ไงคร้
โอ
ั
ยอ๋อคุณฟูมาถึงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
บอืม ถึงนานแล้วคร
โอัเคครับงั้นเชิญนั่งครับ
บ ดีมากน่ารักน่ารัก
อืมครับ เอาหน้าคุณฟูเพื่อนกัน
อะไรมึงเนี่ย
เอาหน้าลุกมาลุกมา
อื
เอานิดหน่อย
มลุกอืมอืมอืม
โอเคครับ
ผมเอง
ครับผม
เฮ้ยเจ็บตูด แล้วน้องเปรี้ยวของเหลงอยู่ไหนเนี่ย
โอ้โหยังไม่มาเลยครับคุณฟู ไม่รู้อาบน้ำแต่งตัวภาษาอะไรนานนาน
หิวและหาอะไรกินดีกว่า
ครับ
เรียกเจ้าของร้านดีกว่าเจ้าของร้านเจ้าของร้าน
ครับ
โอ้ เรียกเจ้าของร้านได้มัสคอต ไง เอสเปรสโซ่ ไม่เอาครับ คาปูชิโน่ ไม่เอาครับ ลาเต้ ไม่เอาครับ เอา น้ำเปล่าปั่นครับ นะครับปั่นเข้มๆนะครับโอเค เอา ส้มตำไทย เอา มะละกอสุกแค่สองเดือนครึ่งนะครับ เกินกว่านี้ไม่เอา
คุณฟูครับ คุณฟูสั่งอย่างนี้แล้วมันจะมีเหรอครับ
โอ้โห มันจะมีได้ไงล่ะครับไอ้บ้า ร้านกาแฟนะครับอืมยังไม่กินดีกว่าครับ เขาคงไม่มีให้กิน เดี๋ยวผมรอก่อน
ขอบขอบคุณครับ
ได้ค่ะร้านลังคาเฟ่มีทุกสิ่งให้เลือกสรรเดี๋ยวจัดให้
จิ้งเหลนพูดภาษาคน
อืมคุณฟูอย่าไปว่าเขาถึงขนาดนั้น
อืมงอน
เขาก็ออกจะซูเปอร์โมเดลนะครับ
เดี๋ยวรอน้ำเปรี้ยวดีกว่า
น้ำเปล่าค่ะ
ฮึ
ส้มตำมะละกอ รับประทานให้หมดนะคะ
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าใช่คุณชินหรือเปล่าคะ
ครับใช่ครับแล้วนี่คุณเปรี้ยวใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
เชิญนั่งก่อนเลยครับ
ขอบคุณมากนะคะ แหม คุณชินอะตัวจริงน่ากินกว่าในรูปอีกนะคะ อ๋อคือเปรี้ยวจะบอกว่าคุณชินดูน่ารักกว่าในรูปนะคะ
อ๋อ สงสัยผมคงหูฝาดไปนะครับ
หูฝาดแน่ๆค่ะคุณชินคะ
แล้วนี่คุณเปรี้ยวทานอะไรมาหรือยังครับ
ยังไม่ได้ทานเลยอะค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราสั่งอะไรมาทานกันนะครับ
ดีค่ะ
น้องๆสั่งอาหารด้วยครับ สักครู่นะ
ค่ะ
คุณเปรี้ยวอยากทานอะไรอยากทานชาเค้กกาแฟหรือจะเป็นไอศกรีมดีครับ
จริงๆแล้วเปรี้ยวอยากทานหัวใจคุณชินมากกว่าค่ะ
อันนั้นนั่นแน่ขี้เล่นนะเนี่ยเราเนี่ย <laughs> ล้อเล่น
แหลง
ครับ
ดูดิน้องเปรี้ยวสุดที่รักของแกชอบไอชินแน่เลย ไอชินก็ชอบน้องแน่เลยดูดิดูดิดูคุยกันดิ
คุณฟู คุณฟูอย่าพูดจาหมาๆอย่างนี้สิครับ
เฮ้ย อะไรแล้ว ตามีตั้งเยอะสี่ตามีมากกว่าคนอีกยังดูไม่รู้เลยดูคุยกันอย่างเรารู้จักตั้งแต่สมัยที่เล่นนอกสีเนี่ยโอ้โหใครหล่นเป็นปีแล้วมั้ง นะ ถ้ามันเป็นประกาศป่านนี้มันท้องแล้วนะมองอยู่นั่น
คุณฟู เดี๋ยวมันตบเบ้าตาแตกเลย
จะขึ้นจะขึ้นเอ้ยยังไงเอ้ยไม่เอานะโอ้โหอย่าทำหน้างอนดิยังกับปลาดุกชนเขื่อนแล้วเนี่ยโอ้เขื่อนพังเนี่ย
ไม่ได้ล้อเล่นนะไอ้บ้า
อ้าว อ้าวไอ้แว่นทำเก๋าอีกแล้ว ยังไงเนี่ยอืมจะขึ้นจะขึ้น
คุณฟูครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
อ้าว
ไม่เหนื่อยหรอครับ
ค่ะ
เอาเฮ้ยไอ้เหลงไปไหนวะ
แหล่งไหนอะคะ
อ๋อเปล่าครับ <laughs> ไม่มีอะไรครับเรามาคุยเรื่องของเรากันต่อดีกว่านะครับ
ดีค่ะ
ก็วันนี้เดินทางมาไม่เหนื่อยใช่ไหมล่ะ
สวัสดีจ้ะมูมูสบายดีไหม เออแล้วหิวหรือยังอ่ะลูก เอองั้นเดี๋ยวนั่งรอแม่แป๊บหนึ่งเนาะแม่ทำงานก่อน เออสวยชุดนี้ก็เลิศเป๊ะ เอ้า แกกลับมาแล้วเหรอ แล้วเป็นไงบ้างอ่ะน้องเปรี้ยวของแกสวยเท่าฉันไหม
น้องเปรี้ยวอ่ะเขาก็สวยอยู่อะครับ แต่ผมคิดว่าคุณชินอ่ะเขาต้องชอบน้องเปรี้ยวแน่เลยอ่ะ ตอนที่เขาอยู่กันที่ที่ร้านนะนะโอ้โหนั่งเบียดเสียดอืมกันอยู่อย่างเงี้ย เฮ้ยคุณชินนะคุณชินไม่น่าทำอย่างนี้กับผมเลยอ่ะ ลุงเงี้ยผมไม่ให้คุณชินไปด้วยดีกว่า
แหมเอาเนี่ยแกไอ้จีนมันอาจจะไม่ได้คิดอะไรก็ได้มันก็คง ทำตามอารมณ์ศิลปินของมันนั่นแหละ งาน งานฉันหายไปไหนเนี่ยไอ้เหลงแกช่วยฉันหางานหน่อยดิ
ไม่ครับผมกำลังอารมณ์ไม่ดี
แกช่วยฉันหางานก่อน
ยังไงก็ไม่ครับ
หาเองก็ได้
เฮ้ยเหลงแกเป็นอะไรของแกวะทำไมรีบออกจากร้านน่ะ
เปล่าครับ
เฮ้ยเคยไปหน่อยขอนั่งหน่อย
ไม่ครับคุณชิน
ไอ้เหลง หลบไป
ก็ได้ครับคุณชิน
เออแค่นั้นแหละ ว่าแต่ว่านะเว้ยน้องเปรี้ยวของแก โคตรน่ารักเลยว่ะ แล้วเขาเองชอบเพลงที่ฉันร้องอีกนุ้ย
ชอบเพลงของคุณชินหรือว่าชอบเสียงครางของคุณชินกันแน่ครับ
เป็นอะไรของแกเนี่ยดูสิหน้างอเชียว เฮ้ย หรือว่าแก โดนใครขับรถชนหน้าวะ ไม่ขำเหรอวะ
โอ๊ยสวยแล้วอ่ะพวกแก
เอ้าเป็นไรครับคุณสมชาย
เป็นตุ๊ด โอ๊ยเนี่ยก็งานดีไซน์เสื้อจากปารีสของคุณหญิงแพทย์หญิงด็อกเตอร์หม่อมราชวงศ์รุ่งอรุณฉัตรศรีวิไลณหนองคายซิตี้เนี่ยโอ๊ยของฉันเนี่ยไม่รู้หายไปไหนเนี่ยพวกแกสองคนช่วยฉันหาด้วยนะ
ไม่ครับ ผมไม่มีอารมณ์ ผมขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันนะครับ
เอ้า
เอ้า
ไอ้เหลง ซะงั้นอ่ะ
<laughs> ชินงั้นแกช่วยฉันหาหน่อยสิ
คือว่า ผมก็ไม่ว่างครับ
ไปไหนอีกอะ
กำลังนั่งทำหน้าตาดีครับ
อุ้ยกาพูด
ไม่ใช่หรอกครับคือความจริงแล้วอ่ะผมอ่ะมีทัวร์คอนเสิร์ตที่วัดปลาไหลครับ ผมไม่ว่างเพราะฉะนั้นผมขอตัวนะครับไปแล้วครับ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ตุ๊ดเซ็ง
ว่าไงจ๊ะสมชายกำลังทำอะไรอยู่
สัญชายอะไม่ใช่สมชาย
เออ นั่นแหละแกทำอะไรอยู่
แล้วนี่แกไปทำอะไรมาเนี่ยเสียงแหบเชีย
อ๋อ ฉันก็ไปกรีดวงคาราบัดยวยมาสิแกแกรู้ไหมผู้ชายวงเนี่ยหล่อทั้งวงเลย
อยู่ไหนเนี่ย ไม่หาไม่เจอ
โดยเฉพาะมือกีตาร์ฉันชอบมาก
อยู่ไหน อยู่ไหน
แก ฉันขอโทษแกนะ ฉันรู้ว่าฉันทำผิดอ่ะ แกฉันขอโทษแกจริงๆ ฉันไม่รู้ฉันต้องทำยังไงจริงๆนะ
อะไรเยเจ๊ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะยะ
อ้าวแล้วแกหาอะไรอยู่ล่ะ
ก็หางานฉันน่ะสิงานดีไซน์จากปารีสเลยนะถ้าฉันหาไม่เจอนะเยคุณหญิงอะต้องสวดฉันยับแน่เลยอะแก เออแล้วแกคิดว่าฉันหาอะไรเนี่ย
ฉัน ฉันก็ คิดว่าแกกำลังหาเงินที่แกซ่อนอยู่ในหนังสือนะสิ
อ๋ออ๋อเปล่าเปล่าเปล่าอ่ะ กุยช่ายแกเอาเงินฉันไปใช่ไหมมีหน้าล่ะเงินฉันหายไปไหนอ๋อถึงว่าสิเดี๋ยวนี้นะซื้อข้าวมาฉันกินทุกวันเลย
แหมแก แค่นิดหน่อยน่ะ
เออเออช่างมันเถอะเดี๋ยวเรื่องนั้นอ่ะฉันค่อยคิดบัญชีส่วนตอนเนี้ยแกมาช่วยฉันหางานเร็วๆเข้าเถอะ
เฮ้ยเหลง เย็นนี้ว่างไหมวะ เดี๋ยวเราไปดูหนังกันดีกว่า รู้ไหมเรื่องอะไร เพื่อนกูรักมึงว่ะ ถ้าแกฉันไปดูด้วยกันนะเว้ยคงต้องเป็นข่าวแน่เลยผมว่าไหม เออ เงียบ เอางี้ เนี่ยเดี๋ยวเย็นนี้เราไปไปสยาม ดูหญิงไง ชอบไหมเหรอ เฮ้ย พูดด้วยไม่พูดด้วยเว้ย อารมณ์เสีย
Hello everybody ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ หวัดดีชิน กินข้าวหรือยัง วันนี้นะ ฉันมีผัดกะเพราสมองลิงของโปรดชินเลยแหละ เหลงกินข้าวกัน